เช้าวันนี้ผมจะมาทดสอบ Surly Troll นะฮะ มันเป็น off-road touring นะฮะ ว่าถ้ามาเจอถนนลูกรังหินลอย ที่โดนน้ำป่าพัดเมื่อก่อนหน้านี้ 2-3 วันนะ เราจะ control รถได้ ระดับไหน แล้วรถจะมีสมรรถภาพในการที่จะปั่นถนนออฟโรดแบบนี้ได้ดีขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เฮ้ย ไอ้สิงโต ลุย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย หลุมนี้ไม่เอานะไม่อยากเจอ
จากการปั่นในถนนลักษณะนี้นะครับ ผมมองว่ารถ Surly เนี่ยโอเคเลยเหมาะสำหรับถนนประเภทนี้ แต่ว่าเราไม่ควรใส่กระเป๋าหลังนะครับ เพราะว่ากระเป๋าหลังมันทำให้ balance มันไม่ได้ แล้วรถมันจะปัด ถ้าเป็นลักษณะ bikepacking นี่โอเคเลยครับ
จับตรงนี้ดิจับตรงนี้ไอ้แท่ง
เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตำแหน่งเป็นตำรวจหน่อย เราจะจับล้อแล้ว เพราะว่าตั้งเลย น้อยบอกมึงคุยเยอะตกตุ๊บเลย โอ้ย อึ๊บ โอเคน้อย
จับไว้นะ